สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน คลิปนี้นะคะ เล็กจะมาบอกวิธีการที่เล็กใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในการบำรุงต้นมะม่วงนะว่าใส่ยังไงนะคะ คือใช้แค่ปุ๋ยคอกกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในการบำรุงมะม่วงก็คือไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรเลยเนาะแล้วก็มะม่วงก็คือดกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะคะ เวลาที่เล็กใส่ก็คือเราจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ตลอด คือต้นใหญ่ ๆ อย่างเช่นต้นข้างหลังอันนั้นเป็นมะม่วงทองดำนะคะ เล็กก็จะใส่ลงไปขวดหนึ่งแบบนี้นะคะ 600มิลลิลิตร ก็คือเทลงไปเลยรอบๆโคนต้นระหว่างทรงพุ่มนะคะ เทลงไปเดือนละ1ครั้งนี่ใส่1ขวดนะคะ อันนี้คือมะม่วงประมาณ 5-6 ปีนะคะค่ะก็คือและวันนี้เล็กจะมาเก็บมะม่วงให้ดูว่ามะม่วงที่เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการบำรุงเนี่ยคือลูกมันเป็นยังไง เล็กคิดว่ามันสมบูรณ์นะแล้วเราก็ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยนะคะ แล้วก็มะม่วงทองดำปีนี้ก็คือแมลงวันทองมันอยู่สูงด้วยนะคะ ไม่ได้ตัดนะแมลงวันทองมาช่วยกินเยอะเลยก็แบ่งๆกันไปนะ ส่วนใครที่ปลูกจากกิ่งนะคะ เล็กแนะนำว่าให้ใส่น้อยกว่าเล็กนะ คือมะม่วงพวกนี้นะคะ มันมีรากแก้วมันค่อนข้างแข็งแรงนะ ถ้าเป็นมะม่วงที่ปลูกจากกิ่งนะคะ ก็ให้ลดปริมาณลง อัตราที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าต้นใหญ่เราก็เพิ่มเป็น 150 ซีซีหรือ 200 ซีซีนะคะ ในการบำรุงมะม่วงของเราจะได้สวยลูกจะได้สวยสมบูรณ์ด้วยทีนี้มาบอกวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูมะม่วงของเล็กกันเลย
ค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นมะม่วงทองดำจ้า แม่เป็นคนปลูกนะคะ ปลูกจากการเพาะเมล็ดเลย หวานอร่อยและไม่กลายพันธุ์นะคะ และนี่ก็เป็นนี่ค่ะต้นมะม่วงแล้วนี่ก็เป็นมันนี่นะคะ แมวของเล็กแสนสุดซนเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อากาศในตอนเช้าๆสดชื่นมากเลยที่นู่นฝนตกกันไหมคะ วันนี้จะมาเก็บมะม่วงค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนหน้านี้เก็บตกนะคะ เก็บตก มันจะหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นทองดำนี่ สุกแก่จัดแล้วค่ะ เนี่ยทองดำพยายามที่จะมาเก็บเอาตัวนี้เป็นแก้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะปีนขึ้นไป เก็บเอา ใช้บันไดค่ะ เดี๋ยวทำบันไดดีๆก่อน ข้างบนนี่เหลืองเยอะเลยนะคะ ต้องเก็บแบบว่าไม่ให้ช้ำ ดูค่ะมะม่วงแก้วลูกใหญ่มาก ดู สมบูรณ์มากเลย เดี๋ยวจะปีนขึ้นไป เก็บนะคะ อยู่ด้านบนเหลืองๆ จะปีนได้ไหม ดูก่อนนะ นี่เลยค่ะ ปีนบันไดขึ้นมาลูกโตๆอ้วนๆ ชอบมากเลย พันธุ์นี้นะคะเป็นแก้วแบบพันธุ์มะม่วงแก้วบ้านๆนะคะ เป็นแก้วโบราณ เอามายำอร่อยมาก เล็กจะชอบพันธุ์นี้นะ
ดูค่ะมะม่วงแก้วลูกใหญ่มาก ดู
สมบูรณ์มากเลย เดี๋ยวจะปีนขึ้นไป เก็บนะคะ อยู่ด้านบนเหลืองๆ จะปีนได้ไหม ดูก่อนนะ <laughs> ขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ ดูค่ะ สวยมากนะอีกลูกหนึ่ง ใหญ่มากเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม ว้ามดแดงมาแล้ว มะม่วงที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเพาะจากเมล็ดนะคะ เพาะจากเมล็ดเลยเนาะ 4 ปีน่ะออกลูกนะคะ แต่ว่าปีที่ 3 ถ้าสมบูรณ์มันก็จะออกแล้ว ในปีแรกๆที่ออกนะคะ คือดอกมะม่วงอาจจะเยอะแต่ลูกอ่ะมันจะติดไม่เยอะนะ มันจะไม่ดกนะคะ จากการที่เราสังเกตดูนะ มันจะทิ้งลูกก่อนนะคะ แล้วพอมาปีที่2มันจะดกมากดูค่ะ อันนี้คือแก่จัดเนาะ มันอาจจะแบบลายๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ห่อ แต่ว่าไม่เสียนะคะ อร่อยมากๆเลย นี่ก็สุกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ มดกัดค่ะ เป็นตุ่มเป็นตอหมดเลย โอ้ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก หวานมาก รสชาติดีสุดๆเลย จริงๆก็มีตะกร้อนะ แต่ว่าคือปีนบันไดดีกว่านะคะ อยากเก็บแบบสดๆเนาะ <laughs> มันสนุกดีค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม เก็บได้บางลูกนะคะ เพราะว่ามดแดงมา ก็คือมันมีรังมดแดงข้างบน
มดแดงให้เพิ่นซุ่มหมดเลย
ใช่ มีรังมดแดงอยู่ข้างบน เนี่ยจะมาให้ดูลูกสวยมากเลยค่ะ นี่มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วบ้านๆเรานะคะ ไม่ช้ำนะ ไม่ช้ำนะคะ โอเคเลย นี่ มาถ่ายให้ดูค่ะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ เราปลูกมะม่วงแล้วก็ได้กินมะม่วงนะ ใครที่ชอบกินมะม่วงแก้วแบบโบราณนะคะ ก็ไปหาต้นพันธุ์มาปลูกนะคะ อร่อยดี ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับการใส่มะม่วงนะคะ เล็กก็มาอธิบายแล้วเพราะว่ามีหลายคนถามมานะคะ ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่มะม่วงได้ไหมใส่จริงทำจริงนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตจริงเนาะสำหรับคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามเล็กไว้นะเล็กจะมาบอกวิธีการทำน้ำยาอเนกประสงค์มาอีกแล้วค่ะมะละกอกับมะกรูดนะคะ ตอนนี้มะกรูดเยอะเตรียมไว้เลย เล็กจะมาบอกวิธีการทำสูตรนี้อเนกประสงค์ใช้ดีจริงๆ กดติดตามไว้นะคะ คลิปหน้ารอชมเลยจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ลาไปด้วยน้องเหมียว2ตัวลัคกี้แอนด์มันนี่นะคะ มานั่งเฝ้าเล็กถ่ายคลิปหลับปุ๋ยไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ